ครับสำหรับในตอนนี้นะฮะ หลังจากที่ เราเอาศัพท์ภาษาบาลีที่เป็นอาการัง เพียงแค่บางส่วนเท่านั้นครับ เพียงแค่บางส่วนเท่านั้น เพื่อ เอามาแจกให้เกิดความคุ้นเคยและก็เกิดความคล่องในการใช้ภาษาบาลี เมื่อ นะครับ เอาศัพท์เหล่านั้นไปแจกแล้ว นะครับ เมื่อเอาศัพท์เหล่านั้นเนี่ยเข้าไปแจกแล้วพอสมควรแล้วต่อไปครับ ต่อไปก็คือ การนะฮะ ต่อไปก็คือการ ประกอบวิภัตติ การประกอบวิภัตติ และ บอกชื่อวิภัตตินามให้ถูกต้อง ทีนี้การประกอบวิภัตติและบอกชื่อวิภัตตินามให้ถูกต้องเนี่ยนะครับ ตรงนี้จะเป็น แบบฝึกหัด ในห้องเรียนนะฮะไม่หรือท่านใดไม่สะดวกก็อาจจะเป็นนอกเวลาก็ได้เพราะเพราะตรงนี้เนี่ย คือจะให้ ทำการบ้านหรือทำตอนนี้แล้วก็สามารถส่งมาได้ คำว่าประกอบวิภัตติและบอกชื่อวิภัตติอย่างเช่นตัวอย่าง ตัวอย่าง นะครับ ตัวอย่างก็คือปุริสะ เป็นศัพท์ที่ผมมีให้ อยู่ในแม่แบบอยู่แล้วนะฮะ ก็คือมีให้ในโจทย์อยู่แล้วในทุกๆข้อ มันก็จะมีอยู่ในโจทย์นี้ฮะ มีในโจทย์นี้ก็คือศัพท์ที่เราแจกไปเมื่อสักครู่นี้แหละ แล้วเอาศัพท์เดิมปุริสะเนี่ยไปจับยัดใส่บล็อก ถ้า จำบล็อกไม่ได้นะฮะถ้าจำบล็อกตัวนี้ไม่ได้ อนุญาตให้ไปเปิดดูบล็อกอีกทีหนึ่ง ให้รู้ว่า คำว่าสระโอตัวนี้ นะฮะคำว่าสระโอตัวเนี้ย มันไปอยู่ที่ไหน หรือมันอยู่วิภัตติอะไร มันอยู่ฝ่ายเอกะหรืออยู่ฝ่ายพหุวจนะ เสร็จแล้วก็นำมาประกอบกันนะครับอย่างเช่นปุริสะบวกสระโอ สำเร็จรูปเป็นปุริโสตรงนี้ครับ สำเร็จรูปเป็นปุริโสแบบนี้ นะ เมื่อสำเร็จรูปเป็นปุริโสแล้วให้ตอบด้วยว่า มันเป็นวิภัตติอะไรครับ แล้วเป็นฝ่ายไหน ฝ่ายเอกะหรือว่าฝ่ายพหุต้องตอบมาให้ถูกต้องตามที่ท่านกรอกมา ในกรณีที่ อย่างเช่นสะสะมันเป็นได้ทั้งจตุถี และเป็นได้ทั้งฉัตถี ก็เลือกมาแค่วิภัตติใดวิภัตติหนึ่งไม่ตอบมาไม่ต้องตอบมาทั้งหมดสมมุติว่าเราเลือกจตุถีก็เอาแค่จตุถี เราเลือกฉัตถีก็เอาแค่ฉัตถีวิภัตติวิภัตติใดวิภัตติหนึ่งยังไม่มีการแปลนะครับ ตอนนี้มันเป็นตอนที่ว่าด้วยการ แยกศัพท์เดิม แยกวิภัตติ แล้วเอามารวมกัน เมื่อศัพท์เดิมกับวิภัตติมารวมกัน เป็นศัพท์บาลีที่นำไปแจกวิภัตติเรียบร้อยแล้วเราจะมองศัพท์นั้นออกว่าศัพท์นี้ปุริโสตัวนี้มันเป็นปฐมาวิภัตติเป็นฝ่ายเอกวจนะนะครับ คือตอบแค่นี้ ทีนี้นะฮะทีนี้ เพื่อเป็นการย่นย่อ ในเวลาเรียนนี้ทั้งหมดเฉพาะข้อหนึ่งถึงข้อสิบเนี่ย ผมจะ ให้ท่านทำโจทย์ณตอนนี้มีท่านใดไม่สะดวกในการเขียนบ้างครับตอนนี้นะตอนนี้เลยครับมีท่านใดไม่สะดวกไหมครับ มีไหมครับท่านที่ไม่สะดวกเขียนตอนนี้ แสดงว่าสะดวกเขียนทั้งหมด ก็จะให้ท่านเขียนแล้วก็ส่งเลยนะครับ เพราะว่า ตรงนี้มันมันจะผ่านไป แล้วผมจะไปเอาบทต่อไปยังไม่ได้ ก็คือ คืออยากรู้ตรงนี้ก่อนเพื่อที่จะก้าวเข้าสู่บทต่อไปก็ยังพอมีเวลาครับ ที่อธิบายมาท่านพอเข้าใจไหมครับ หรือว่าเสียงผมไปไม่ถึง ครับที่ที่อธิบายมานั้นพอเข้าใจไหมครับ หรือว่าผมปิดเสียง ไม่ได้ปิดนะ